อยากจะหยุด อยากจะถอย ก็ควรจะไปในฐานะสมณเพศ ถ้าถอนถอนประกันคือจริงๆแล้ว การสร้างพญานาคเนี่ยไม่ใช่ใครก็สร้างได้ ต้องมีบารมีมี สะสมผลบุญก็เลยเอาเอาบารมีตัวเองไปค้ำให้ ไปค้ำให้แต่ตอน อยากแวะมุกดาหารนิดนึงแล้วก็ คงไม่มีใครว่านะ ไม่มีอะไรเพราะว่า อยากจะบอกว่า เคยเห็น เคยเห็นแต่ คนเขาเผาพริก เผาเกลือสาปแช่ง โอ้ขอบคุณแม่แพทย์นะครับที่ซื้อสติ๊กเกอร์ให้ขอให้แม่แพทย์ร่ำรวยเงินทองอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองนะครับถูกลดต้นนะครับแม่แพทย์สาธุสาธุ เคยเห็นแต่คน <laughs> เผาพริก เผาเกลือสาปแช่ง เห็นสางเขียว กับไอ้โมะเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งสุดท้ายเข้าตัวเอง แต่ไม่เคยเห็นมีการสวดมนต์เกลือสาปแช่งโอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้า ยุคนี้สองพันยี่สิบสอง มีแบบนี้ด้วยเหรอ เอากันแบบนี้เลยเหรอ ไม่ได้ขู่แต่พูดเป็นในใน ไม่ได้ขู่แต่พูดเป็นในใน ว่าจะสวดมนต์เกลือ ถ้าใครคิดดีคิด คิดดีก็จะเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าใครคิดร้าย พูดไม่ดีก็จะเกิดภัยพิบัติโอ้โธ่ งึดหลาย เป็นพระเป็นเจ้า สวดเกลือแช่งคนเนี่ย มันไม่เหมาะสมมันไม่งามนะจ๊ะ อยากจะหยุด อยากจะถอย ก็ควรจะไปในฐานะสมณเพศ ไปในฐานะของนักบวชนักบุญ แต่อย่ามาแซะ อย่ามาแซะแบบเป็นในใน ผู้ถือศีลจะพูดถึงเรื่อง บุญกุศล จะเน้นเรื่องบุญ แล้วก็กุศล แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นผู้ถือศีลมาพูดถึงเรื่องบารมีอย่างเดียวเนี่ย พูดแต่เรื่องบารมีอย่างเดียวเนี่ย นั่นหมายถึง ตัดกิเลสยังไม่ขาด วันวันนั่งแต่พูดเรื่องบารมี ต้องการบารมีไปทำไม ถ้าละซึ่งกิเลสแล้ว บุญกุศลเท่านั้นที่ควรหมั่นบำเพ็ญ ควรหมั่นทำ แต่ไม่ใช่สร้างบารมี โอ้ขอบคุณคุณมารสีนะครับ ที่ซื้อสติ๊กเกอร์ให้ ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองอายุมั่นขวัญยืนนะครับ ยกตัวอย่าง โอ้ กูอยากสร้างบารมี กูอยากสร้างบารมี เออ กูอยากมีบารมี เวลากูมีบารมีแล้วเนี่ย คนมันก็จะเกรงขาม คนมันก็จะ เอ่อ หวาดเกรงหวาดกลัวหรือศรัทธา ในเมื่อหมกมุ่นกับคำว่าบารมี หมกมุ่นกับการสร้างบารมี นั่นคือกิเลสยังไม่หมด ยังไม่ขาด เปลี่ยนมาเป็นบุญกุศลดีกว่าไหม กับอีกคำหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง จริงๆแล้วถ้าจะไม่พูด ถ้าไม่พูดจะดีกว่า อย่างเช่น ต้องขออภัยผู้สูญเสียที่เข้าใจผิด เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะซื้อวัว ไปให้เป็นการขอขมา โอ้ ขอบคุณมากๆนะครับ ถามหน่อยสมควรที่จะพูดไหม อยากซื้อก็ซื้อไปเลย อยากจะซื้อ เอาไปขอขมาก็ซื้อไปเลย ในเมื่อบอกว่าจะไม่ยุ่งจะไม่เกี่ยวแล้วทำไมต้องออกมาพูดเป็นแซะเป็นในไหนไม่เข้าใจ กับเรื่องที่บอกว่า ถอน ถอนอะไรนะ ถอนค้ำ ถอนอะไรเข็มหมุดอะไรประกัน ประกันในการสร้าง ขอบคุณป๋าช่างแม่งโกยเถอะโกยเถอะหลวงพี่ ยมทูตโกยแล้ว ขอบคุณป๋านะครับที่ซื้อสติกเกอร์ให้รัวๆนะครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองนะครับ ป๋าช่างแม่งนะครับป๋าช่างแม่งหรือป๋าช่างพ่อ ผม มีการบอกว่าถ้าถอนถอนประกันคือจริงๆแล้ว การสร้างพญานาคเนี่ยไม่ใช่ใครก็สร้างได้ ต้องมีบารมีมี สะสมผลบุญก็เลยเอาเอาบารมีตัวเองไปค้ำให้ ไปค้ำให้แต่ตอนนี้ไม่ค้ำให้ใครแล้วและไอ้ที่ค้ำไว้เนี่ย ก็วันนี้ก็ถอนออกมาถอนออกมาทีนี้เนี่ยให้ดูอีกเจ็ดวันให้ดูอีกเจ็ดวันว่าถ้าถอนออกมาแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดเหตุอาเพศอะไรขึ้น เบิร์ดคำสีเว้า มานั่งอวดอุตริ ถ้าฟังดีๆนะ ตั้งแต่ต้นจนจบนั่งอวดอุตริตัวเอง ว่าตัวเองนะมีบารมีอย่างโน้นมีบารมีอย่างนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พูดเป็นตุเป็นตะ อย่างนี้เขาเรียกว่านั่งอวด อวด อวดอุตริอยู่หรือเปล่า พระธรรมคำสอนอะไรพูดอวดอุตริชัดๆแล้วอวดไปอวดมาโอ้ขอบคุณคุณแสงจันทร์นะครับที่ที่สมัครสมาชิกนะครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองนะครับ คือจะถอยเนี่ยผมไม่ว่า จะถอยก็ถอยไปดีๆจะเปลี่ยนรูปแบบคอนเทนต์ จะ สร้างวัดสร้างวาเหมือนเดิมหรืออยู่กับวัดกับวาถือศีลกินเจอะไรผมไม่ว่าเลยอันนี้ผมจะผมจะไม่แตะถึงเลยแต่ทำไมเวลาพูดต้องมีการแซะ แถมลงท้ายบอกว่า จะนำพาลูกศิษย์ลูกหาสวดเกลือ สวดเกลือ ผมเพิ่งเคยได้ยิน <coughs> ผมเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกว่าพระสวดเกลือ สวดทำไม มีการบอกด้วยว่าสวดถ้าใครคิดร้าย หรือพูดจาไม่ดีให้กับวัดก็จะเกิดเพศภัยก็จะอะไรต่างๆนานา แต่ถ้าใครคิดดี พูดจาดีให้ กับวัดก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อย่างนี้เขาเรียกว่าขู่หรือเปล่า อันนี้เขาเรียกว่าขู่หรือว่าชนหรือว่า <laughs> คือกลัวว่าคนจะด่า ก็เลยขู่ไว้ก่อน แล้วในในในนั้นเนี่ยเหมือนจะเชิญชวนให้ ให้หลงเชื่อ ให้งมงายไปหรือเปล่า ฮะ แล้วมีการบอกว่าถอนประกันให้ออกแล้วนะตอนนี้ไม่ค้ำประกันให้แล้วนะรออีกเจ็ดวันดูไปอีกเจ็ดวันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดอาเพศอะไรหรือเปล่า คือถ้ามันไม่เกิด ก็คงจะบอกว่าเออรอดูปีหน้า หรือว่ารอดูเรือนหน้า คือถ้าเจ็ดเจ็ดวันผ่านไปเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเนี่ยก็จะบอกว่าเออรอดูอีกเดือนหนึ่ง พอผ่านไปอีกเดือนไม่มีอะไรขึ้นเออรอดูปีหน้าพอปีหน้าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสรุปองค์ <coughs> องค์ปู่ปาริจิตสร้างเสร็จ หมดหมดคำพูดพอองค์ปู่ปาริจิตสร้างเสร็จโอ้ยหมดคำพูด เออแสดงว่าเขามีบารมีอยู่แสดงว่าเขาก็ยังมีบารมีอยู่หรือว่าอ่า อาจจะถอนประกันออกมายังไม่หมดคือ <coughs> เราถอนออกมาแค่กายแต่ใจเราอ่ะยังช่วยเขาอยู่เขาจึงสร้างเขาจึงสร้างเสร็จ แต่ถ้าเกิดว่าเออ มันเกิดว่าบังเอิญอะบังเอิญว่าเกิดอะไรขึ้นกับลุงนิดหน่อยก็จะออกมาบอกว่าเห็นไหม เห็นไหมพูดอะไรไม่มีผิดพอถอนประกันเห็นไม่โดนเลยเห็นไหมพูดไม่มีผิดนั่นก็ว่าไปแต่พอถ้าเกิดว่าพอไม่มีอะไรเกิดขึ้นองค์ปู่ปริจิตสร้างเสร็จก็จะมาออกว่า ถอนออกไม่หมดก็คือจิต พลังจิตเหมือนมันมันยังไม่หมดก็เลยเหมือนทำให้เขาเหมือนไปยังห่วงเขาอยู่ก็เลยไปหนุนเขาจึงค่อยสร้างเสร็จ ถามว่าสิ่งเหล่านี้พิสูจน์ได้ไหม ไม่ได้ แล้วพูดไปตั้งเยอะตั้งแยะ พูดอวด อวดบารมี อวดอุตริ เขาเรียกอวดอุตริ <coughs> มองเห็นปู่นั้นปู่นี้ เอาข้าวเหนียวมาให้ เอาข้าวเหนียวมาให้ เห็นขนาดนั้นเหรอ ถ้าเห็นขนาดนั้นแล้วทำไมงวดนี้ ทำไมงวดนี้ไม่ตรงเป๊ะ ถ้าเห็นขนาดนี้ทำไมงวดนี้ไม่ตรงเป๊ะสามตัว ถามหน่อย งึดหลาย